Hello สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาอัปเดตสกุชชี่ล็อตใหม่นะคะ ก็จะมาอัปเดตของที่เข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะคะ ก็มีของเข้ามาเพิ่มเติมเลยนะคะ ของที่หมดไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะมาอัปเดตสกุชชี่นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมีเป็น ID Line นะคะ @qxj8181g นะ จะมีเป็น IG ด้วยนะคะ ชื่อ บิว.shopkpop ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น Facebook นะคะ ชื่อ Beau_ shop เป็นภาษาไทยนะคะ อันนี้มีช่องทางให้ทั้งหมด 3 ช่องทางตามนี้เลยนะคะ เลือกมาคนละ 1 ช่องทางนะสำหรับคนที่สะดวกทางไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งจะเป็นช่องทาง Lazada นะ ก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้ค่ะ ค่าจัดส่งนะคะ นี้จะส่งเป็นแฟลตนะคะ เริ่มต้นที่ 40 บาทค่ะ ปลายทางเริ่มต้นที่ 50 บาทนะคะ รับโอนธนาคารกสิกรค่ะ รับ wallet แล้วก็รับตู้บุญเติมด้วยนะคะ แล้วก็มีปลายทางนะคะ ใครรับปลายทางสามารถแจ้งกับทางร้านได้เลยนะคะ ตอนสั่งซื้อนะ แล้วก็สามารถให้ชื่อที่อยู่กับทางร้านได้เลยนะคะสำหรับคนที่ เก็บตังค์ปลายทางค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นโปรไฟล์นะคะใน Lazada นะคะ ชื่อ Beau_ shop เป็นภาษาไทยตามนี้เลยนะทุกคน ก็นี้นะคะจะเป็นหน้าหลักนะคะ นี่นะคะ จะมีมานี้เลยนะ จะลงรูปสินค้าใหม่พร้อมราคาให้เหมือนกันนะคะ เหมือนกับ IG เลย สามารถดูตัวอย่างในนี้นะคะ ใน Lazada หรือว่าใน IG ก็ได้นะ เพราะว่าลงรูปพร้อมกันนะคะ เวลาอัปเดตของใหม่นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีลงราคาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถมากดติดตามได้นะคะใน Lazada เนาะ แล้วก็ฝ่าย follow ใน IG ด้วยนะคะ ก็สามารถไปใช้ Lazada กันได้นะคะ ก็ไปใช้โค้ดส่วนลดนะคะของทางร้านค้าแล้วก็ของทาง Lazada ได้เลยนะ แล้วก็พวกบัตรเครดิตนะคะ wallet อะไรพวกนี้สามารถไปใช้กันได้เลยนะคะ กดลงตะกร้านะคะ แล้วก็ไปสั่งซื้อได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูของกันเลยนะคะ เริ่มกันที่แบบแรกค่ะ อันนี้คือจะเป็นตัวสกุชชี่นะคะ น้องจะเนื้อเป็นแบบโมเดลนะคะ เนื้อจะนิ่มๆแบบนี้เลยทุกคน นี่นะคะ เนื้อจะนิ่มบางตัวก็นิ่มมากๆเลยนะ จะเป็นนิ่มๆแบบนี้ค่ะ สามารถเอาไปตั้งเป็นโมเดลได้นะคะ หรือเก็บสะสมอะไรพวกนี้ได้หมดเลยค่ะ น้องจะนิ่มๆแบบนี้เลยนะ มีทั้งหมด 5 สีด้วยกันค่ะ จะมีเป็นสีตามนี้เลยนะคะ 5 สีตามนี้เลยนะคะ ราคาชิ้นละ 7 บาทค่ะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย สามารถซื้อเก็บสะสมได้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ 15 บาทนะคะ นี่น้องจะเป็นตัวเฟรนช์ฟรายนะคะ ก็จะมีเป็นสีเขียวค่ะ สีแดงแล้วก็สีม่วงตามนี้ เนื้อจะนิ่ม slow มากๆเลยนะคะ ทุกชิ้นเลย เนื้อน้องจะเป็นเนื้อมันเงาค่ะ จะนิ่มแล้วก็ slow นะคะ เป็นแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ คือแนะนำมากๆเลยให้เก็บสะสมกันได้เลยนะ มี 3 สีค่ะ มีม่วงแดงแล้วก็เขียวนะคะ ตามนี้เลยนะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้องครัวซองนะคะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ตอนนี้เหลือมาเยอะแล้วนะ ราคาชิ้นละ 15 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโดนัทแอนิมอลนะคะ อันนี้ก็น้องมีหลายลายเลยนะ สามารถบอกให้ทางร้านคละลายไปให้ก็ได้นะคะ น้องจะลายแบบ มีลายเยอะมากเลยนะขอโทษทีค่ะ อาจจะให้ดูไม่หมดนะ นี่นะคะ น้องมีหลายลายเลยเนาะ ลายแรกเลยนะคะ จะเป็นลายนี้นะคะ สีนี้แล้วก็ลายนี้เนาะ นี่นะคะ จะมีลายนี้โทษทีค่ะ จะมีเป็นลายนี้นะคะ แล้วก็ลายนี้นะ ราคาตัวนี้นะคะ ชิ้นละ 15 บาทค่ะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow นะ อันนี้คือจะเป็นเนื้อ นี่นะคะ จะเป็นเนื้อมันเงานะ อันนี้นะคะก็จะเป็นน้อง Animal เหมือนกันนะคะ จะเป็นน้องอ้วนแบบนี้เลยนะ เนื้อคือจะนิ่มแล้วก็ slow มานี้เลยนะคะ น้องเหลือไม่เยอะแล้วค่ะ จะเป็น2ลายนี้นะคะ นี่นะ ตามนี้เลย 15 บาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะคะ เป็นตัวฮีโร่นะคะ น้องน่ารักมากๆนะคะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้เลยนะคะ นี่เนาะ มีหลายลายให้เลือกเหมือนกันค่ะ ตอนนี้เหลือมาเยอะแล้วนะ ก็จะมี2ลายนี้ค่ะ จะมีเป็นลายนี้นะคะ ลายนี้แล้วก็เป็นลายนี้ค่ะ น่ารักมากๆเลย อันนี้น้องราคาชิ้นละ 15 บาทค่ะ จะเป็นตัวเท่าไซส์นี้เลยนะ นี่นะคะ น้องจะเนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย ต่อมานะคะ ราคา 15 บาทนะ นี่ก็จะมีเป็นน้องหมานะคะ น้องเป็นไซส์เท่ามือเลยนะ น้องไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ อันนี้บอกก่อนน้องอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ มาจากโรงงานนะ เป็นพวกสีมากกว่านะคะ นี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย น้องคือเนื้อจะนิ่มมากๆเลยนะคะ บีบได้ปกติเลยนะทุกคน แล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ คือคุ้มนะ ราคาชิ้นละ 15 บาทเท่านั้นค่ะ จะมี3สี สีแรกเป็นสีชมพูเข้มค่ะ อันนี้ก็จะมีเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ แล้วก็สีส้มแบบนี้นะคะ ราคาชิ้นละ 15 บาทค่ะ นี่นะน้องคือเนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย แนะนำค่ะ 15 บาทต่อมานะคะ ก็จะเป็นน้องขนมปังแบบนี้เลยนะคะ น่ารักมากๆ อันนี้คือจะมีทั้งหมด4ลายนะคะ เนื้อบอกเลยว่านิ่มมากๆนะคะ เนื้อจะนิ่มมากๆเลยแบบนี้เลย คือจะนิ่มแบบไม่ต้องใช้แรงกดเลยนะ จะนิ่มๆแบบนี้ค่ะ จะมีทั้งหมด4ลายด้วยกันเนาะ ลายเป็ดนะคะ จะมี2ลายแรกเป็น2ลายนี้ค่ะ แล้วก็ลายหมีคุมะนะคะ จะมี2ลายนี้นะคะ นี่นะ เอาไปห้อยพวงกุญแจได้เลยนะคะ แพ็กเกจซีลค่ะ 15 บาทต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นน้องยูนิคอร์นนะคะ จะมีทั้งหมด3สีเนาะ จะมีเป็นสีขาวค่ะ เป็นสีฟ้า แล้วก็เป็นสีชมพูแบบนี้นะคะ เนื้อคือจะนิ่มแล้วก็ slow แบบนี้นะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ 15 บาทเหมือนกันค่ะ ต่อมาค่ะ ราคา 15 บาทนะคะ ตัวนี้น้องจะเป็นตัวเจ้าหญิงนะคะ นี่นะ ตอนนี้เหลือมาเยอะเลยนะคะ ตัวนี้ก็บอกก่อนนะคะว่าน้องจะมีตำหนินะคะ เป็นพวกการกดทับนะคะ นี่นะ เป็นพวกการกดทับหรืออาจจะมีรอย crack เล็กน้อยนะ เพราะว่าน้องก็ อันนี้คือน้องก็มานานแล้วนะคะ นี่นะ มันเป็นตำหนิมาจากโรงงานนะคะ ก็เลยขายในงานราคาเซลล์นะ ราคาชิ้นละ 15 บาทค่ะ นี่นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าค่อนข้างแรงแล้วนะ น้องก็แบบน่ารักมากๆด้วยนะคะ เป็นตัวเจ้าหญิง มีกลิ่นหอมลูกชิ้นนะคะ นี่นะ ก็จะเป็นตำหนิแบบว่าอาจจะมีการกดทับหนึ่งนะคะ หรือว่ารอยแคร็กเล็กน้อยนะ นี่นะคะ แต่เนื้อนิ่ม slow มากๆเลยนะคะ ซื้อไปบีบเล่นหรือว่าตั้งโชว์ได้เลยค่ะ น่ารักมากๆนะ นี่มี2ลายค่ะ ต่อมานะคะ เป็นตัว LL ราคา 15 บาท ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ น้องก็เนื้อนิ่ม slow นะคะ อันนี้ก็เป็นงานเซลล์เหมือนกันนะคะ อาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะ ส่วนใหญ่น้องจะไม่ค่อยมีตำหนินะคะ บางชิ้นก็จะมีเนาะ เนื้อนิ่ม slow มากๆนะคะ แต่บีบเล่นได้ปกติเลยนะทุกคน มีหลายลายให้เลือกเหมือนกันค่ะ ก็ลายแรกเลยนะคะ จะมีเป็น2ลายนี้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น2ลายนี้นะคะ นี่นะ แล้วก็2ลายนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย เนื้อนิ่ม slow นะคะ เนื้อดีมากๆ ราคาตัวนี้ชิ้นละ15บาทนะคะ น้องเป็นเนื้อมันเงาเป็นแบบเนื้อสกุชี่ ดีมากๆ แนะนำเลย บีบฟินมากๆค่ะตัวนี้15บาทนะคะ ต่อมานะคะนี้จะเป็น bun นะคะ น้องเป็น bun หน้ายิ้มนะทุกคน น่ารักมากๆ ราคาตัวนี้นะคะ ชิ้นละ15บาทค่ะ ตัวอย่างน้องจะเป็นแบบนี้นะ นี่คือของเราเองนะคะ น่ารักมากๆเนาะ เนื้อจะดีแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ คือแนะนำเลย นี่นะคะ เนื้อคือนิ่มมากๆ ราคาตัวนี้นะคะ ชิ้นละ15บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นน้องเป็ดนะคะ ตอนนี้เหลือน้อยแล้วเหมือนกัน อันนี้นะคะหมวกกันน็อกน้องจะเป็นลายสไปเดอร์แมนแบบนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยอันนี้ แล้วก็จะมี ball chain ด้วยไว้ห้อยกระเป๋าได้นะคะ น่ารักมากๆ เนื้อจะนิ่มนะคะ นิ่มมากๆเลย แล้วก็จะ slow ประมาณนี้เลยนะคะ แนะนำเลยค่ะ ชิ้นละ15บาทนะคะชิ้นละโทษทีค่ะ ชิ้นละ20บาทค่ะ นี่นะ เป็นแพ็กเกจซีลแบบนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะ ต่อมานะคะจะเป็นแบบราคาชิ้นละ35บาท3ชิ้น100นะคะ สามารถคละกันได้ทั้งร้านเลยนะ นี่นะคะ แบบแรกเลยค่ะ จะเป็นตัวน้องหอยนะคะ เป็นหอยสีรุ้งแบบนี้นะคะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow มากเลยนะ อันนี้คือจะอยู่ในแพ็กเกจซิปล็อกแบบนี้ทุกชิ้นเลยนะคะ อยู่ในแพ็กเกจนี้นะทุกคน น้องก็จะเป็นตัวหอยแบบนี้นะคะ เป็นสีรุ้งแบบนี้เลย35บาท3ชิ้น100ค่ะ คละกันได้ทั้งร้านนะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นไอติมนะคะ น้องราคา35บาท3ชิ้น100เหมือนกันนะ ก็จะมีเป็นสีฟ้าแบบนี้ค่ะ มีเป็นสีเขียว สีน้ำตาลนะคะ สีม่วงนะคะ แล้วก็มีเป็นสีส้มนะคะ นี่นะน้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัวสกุชี่นะคะ เนื้อจะนิ่มแล้วก็ slow นะ เนื้อจะเป็นแบบนี้นะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ35บาท3ชิ้น100ค่ะ ต่อมานะคะ ราคา35บาทนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะ น้องจะเป็นน้องวัวนะคะ เป็นแบบถือขวดนมแบบนี้เลย มี2สีด้วยกันค่ะ จะมีเป็นสีขาวสีเหลืองแบบนี้ เนื้อสกุชี่นะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะทุกคน เนื้อดีมากๆค่ะ แนะนำเลย ราคาตัวนี้ชิ้นละ35บาท3ชิ้น100เหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวไอติมนะคะ เป็นน้องไอติมแบบนี้ เนื้อนิ่ม slow นะคะ เนื้อดีมากๆเลยนะทุกคน น้องมีหลายหน้าเลยนะคะ อันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนเนาะ สามารถบอกทางร้านให้คละหน้าไปได้นะคะ แบบเอาที่แบบไม่ซ้ำกันเนาะ ก็จะมีหน้าประมาณนี้นะคะ35บาท3ชิ้น100ค่ะ35บาทต่อมานะคะ ก็จะเป็นตัวเค้กนะคะ จะเป็นน้องเค้กแบบนี้นะ เป็นน้องเค้กหัวใจแบบนี้นะคะ น้องจะเนื้อนิ่มแล้วก็ slow เหมือนกันนะคะ นี่เนื้อจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละ35บาท3ชิ้น100ค่ะ ต่อมานะคะ ราคา39บาทนะคะ เริ่มที่ชิ้นแรกเลยนะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นตัวก้อนเมฆนะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ39บาทนะ อันนี้นะคะเป็นอมยิ้มนะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ อันนี้ราคาชิ้นละ39บาทเหมือนกันค่ะ เนื้อสกุชี่นะคะ จะเป็นแบบนี้เลย เนื้อดีมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยนะ นี่นะคะ แล้วก็ชิ้นใหญ่ด้วยนะคะ ชิ้นใหญ่ประมาณเท่ามือเลย ใหญ่กว่าด้วยนะคะ เนื้อคือ soft slow มากๆเลยนะทุกคน 39บาทค่ะ ต่อมานะคะนี่ก็จะเป็นหอยนะคะ นี่นะจะเป็นน้องหอยทากแบบนี้นะคะ ทุกคน น้องก็จะอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้ค่ะ เนื้อ soft slow มากๆเลยนะอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แบบนี้เลย อันนี้เป็นแพ็กเกจนะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ39บาทมี2สีให้เลือกค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวน้องนกฮูกนะคะนี่นะ เนื้อจะนิ่ม slow นะคะ อันนี้คือขายในงานราคาเซลล์นะคะ ทุกคนคือเนื้อดีมากๆ เนื้อเป็นแบบเหมือนของแท้เลยนะ แต่น้องแบบมีตำหนินะคะ เป็นแบบรอยกดทับนะ ก็อาจจะมีเล็กน้อยนะคะ นี่นะ อันนี้มาจากโรงงานนะคะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีนะคะ อันนี้ค่ะในงานราคาเซลล์นะ39บาทเนื้อดีมากๆอยู่ในแพ็กเกจนี้นะคะเป็นแพ็กเกจซีลนะ มี3สีด้วยกันค่ะ จะมีสีน้ำเงิน มีสีเหลือง สีขาวแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นบอลคริสต์มาสนะคะ อันนี้ก็ราคา39บาทเหมือนกันนะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะทุกคน เนื้อดีมากๆนะแนะนำนะคะ ก็จะอยู่ในแพ็กเกจแบบนี้นะคะ ตัวนี้ราคา39ค่ะ อันนี้นะคะก็ราคา39บาทเหมือนกันนะ จะเป็นน้องลูกเจี๊ยบนะคะ เป็นแบบนี้นะ น้องจะเป็นลายนี้นะคะ ราคา39ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็เป็นลูกเจี๊ยบเหมือนกันนะคะ น้องราคา39ค่ะ เนื้อจะดีแบบนี้เลย นี่นะคะ อันนี้จะเป็นแพ็กเกจนะคะ39นะคะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นบันนะคะ39บาทเหมือนกันนะ เนื้อจะนิ่ม slow นะคะ แบบนี้เลย มี2สีค่ะ จะมีเป็นสีกาแล็กซี่แล้วก็เป็นสีรุ้งแบบนี้นะคะ เพิ่มเติมนะคะอันนี้เป็นนางเงือกนะคะ ราคาชิ้นละ35บาท3ชิ้น100นะคะ น้องสามารถคละได้นะ แล้วก็คืออันนี้บอกก่อนว่าน้องอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะ ว่าเป็นการกดทับเล็กน้อยแบบนี้นะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีค่ะ แนะนำนะ เนื้อจะนิ่ม slow ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตัวไอติมยูนิคอร์นนะคะ น้องจะมีสีเดียวนะคะ เป็นสีนี้นะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ราคาชิ้นละ39บาทนะคะ ไซส์ใหญ่นะ อันนี้นะคะเป็นตัวหุ่นยนต์นะคะ ราคา39บาทเหมือนกัน เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ อยู่ในแพ็กเกจซีลแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นตัวสตรอเบอรี่นะคะ ราคาตัวนี้ชิ้นละ39บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ ชิ้นใหญ่แล้วก็ลูกใหญ่ด้วยนะคะ39บาทต่อมาค่ะ เป็นตัวนี้เลยนะคะ นี่นะ จะเป็นสกุชชี่ลายนี้นะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็คือเนื้อนิ่ม slow มากๆค่ะ นี่เป็นเนื้อสกุชชี่เลยนะ แนะนำนะคะ39บาทนะคะ อันนี้นะคะเป็นน้องแพนด้าเองนะคะ ราคา39บาทเหมือนกันค่ะ เนื้อนิ่ม slow มานี้เลย อันนี้นะคะจะเป็นน้องมังคุดนะคะ เนื้อนิ่ม slow นะ อันนี้ราคา39บาทเหมือนกันค่ะ อันนี้นะคะเป็นตัวผึ้งนะคะ ราคา39บาทเหมือนกันนะคะ เนื้อจะนิ่ม slow แบบนี้เลยค่ะ นี่นะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นน้องสับปะรดนะคะ เนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลย ราคาตัวนี้ชิ้นละ39บาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็น อันนี้นะคะจะเป็นตัวน้องหนูแฮมสเตอร์นะคะ เป็นของแท้นะคะ เป็นของ iBloom นะ นี่นะคะของ iBloom แท้ทุกชิ้นเลย มีลายเส้นให้นะคะ แต่น้องเป็นงานเซลล์มีตำหนิแบบนี้เลยค่ะ เป็นแบบการกดทับแบบนี้นะคะ ราคาน้องชิ้นละ45บาทค่ะ สามารถบีบเล่นได้ปกติเลยนะ น้องก็จะแบบ slow แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ค่ะในงานราคาเซลล์นะคะ แล้วก็ค่อนข้าง rare แล้วก็หายากมากตอนนั้นนี่คือเหลือ2ชิ้นสุดท้ายค่ะ45บาทต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปังยาวนะคะ ตัวนี้นะคะชิ้นน้องยาวมากๆนะราคา45บาทนะคะไซส์ประมาณนี้เลยนะคะเท่าแขนเลยนะ เนื้อนิ่ม slow ค่ะ เนื้อเป็นแบบนี้เลยนะคะสีเป็นประมาณนี้เลยนะตัวนี้ราคาชิ้นละ45บาทนะคะน้องชิ้นยาวมากๆเลยแนะนำเลยนะคะคือเอาไปคือฟินมากๆนะคะคุ้มมากเลยนะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นน้องกระต่ายค่ะ น้องเนื้อนิ่ม slow แบบนี้นะคะทุกคนอันนี้ก็คือน้องเป็นงานราคาเซลล์ค่ะเป็นงานมีตำหนิแบบเป็นการกดทับแบบนี้เลยนะแต่เล่นได้ปกติค่ะแล้วก็จะมีอันนี้ให้ทุกชิ้นเลยนะคะ นี่นะกลิ่นคือจะหอมมะลิมากๆแนะนำเลยค่ะทุกคนอันนี้ราคาชิ้นละ50บาทนะคะเป็นงานราคาเซลล์นะคะค่อนข้างหายากด้วยนะมีลายเส้นด้านล่างนะคะอาจจะไม่ค่อยเห็นเนาะ ต่อมานะคะนี้จะเป็นแก้วกาแฟนะคะราคาชิ้นละ60บาทนะ น้องจะเนื้อนิ่ม slow แบบนี้เลยนะคะมีทั้งหมด3สีด้วยกันนะเหลือแค่3สีนะคะมีเป็นสีฟ้าแบบนี้สีเหลืองแบบนี้ค่ะแล้วก็จะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ นี่นะคะเป็นแก้วของเปซัมมี่เดอะพาทิเซียนะคะ นี่นะอันนี้จะเป็น tag นะคะมี tag ทุกชิ้นเลยค่ะทุกคนราคาตอนนี้ชิ้นละ60บาทนะคะอันนี้เหลือน้อยแล้วนะ แล้วก็ค่อนข้างหายากนะคะอันนี้นะคะก็จะเป็นน้องมาการองนะคะเป็นมาการองหมาเฟรนช์นะคะเป็นของแบรนด์ชวานะคะราคาชิ้นละ80บาทค่ะอันนี้คือขายในงานราคาเซลล์นะคะทุกคนอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะมาจากโรงงานนะ ก็อาจจะเป็นแบบตำหนิตามกาลเวลาค่ะเพราะว่าอันนี้ค่อนข้างแรแล้วก็หายากมากแล้วนะจะเป็นตำหนิแบบรอย crack เล็กน้อยนะคะทุกคนมี3สีด้วยกันค่ะจะมีเป็นสีครีมสีเป็นสีเทาแบบนี้แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นสีน้ำตาลค่ะชิ้นละ80บาทนะคะข้างในมีของครบพร้อมนะจะมีทั้งกล่องแล้วก็เป็น ball chain ให้ทุกชิ้นเลยนะคะ นี่นะเห็นไหมประมาณนี้เลยทุกคนราคาตัวนี้80บาทค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะน้องราคาชิ้นละ120บาทนะคะ นี่นะเป็นสกุชชี่แท้นะคะจะเป็นแบบนี้เลยจะมีหลายลายเลยนะคะลายแรกเลยนะจะเป็นลายนี้ค่ะลายเส้นข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน น้องมีลายเส้นนะเพราะว่าน้องเป็นของแท้นะคะ เนื้อดีมากๆนี่เป็นตัวอย่างเราเองอันนี้เป็น ball chain นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ texture น้องนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะ จะมีเป็นลายนี้นะคะนี่นะแล้วก็เป็นลายน้องหมูแบบนี้นะคะบอกก่อนว่าน้องอาจจะมีตำหนิเล็กน้อยนะคะเป็นแค่รอยกล่องเล็กน้อยนะคะนี่นะอันนี้คือมีมาจากโรงงานนะคะประมาณนี้เลยนะราคา120บาทนะคะแนะนำมากๆเพราะว่าค่อนข้างหายากนะคะแล้วก็เป็นของแท้ด้วยนะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่นะ จะมีเป็นลายกบแบบนี้นะคะนี่นะจะมีเป็นลายน้องเป็ดนะคะแล้วก็จะมีเป็นน้องกระต่ายค่ะเป็นน้องกระต่ายชินนามอนแบบนี้เลย นี่นะคะตาคือสวยมากๆแนะนำเลยนะพวกนี้มีลายเส้นทุกชิ้นค่ะราคาตัวนี้ชิ้นละ120บาทนะคะสามารถดูตัวอย่างใน IG เลยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวพายชวานะคะ อันนี้ก็ค่อนข้าง rare แล้วเหมือนกันนะคะ หายากมากแล้วนะตัวนี้ อันนี้น้องเป็นงานราคาเซลล์ค่ะ ซึ่งแบบมีตำหนิแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่นะมันมีมาจากโรงงานนะคะ ประมาณนี้เลย อันนี้ราคาชิ้นละ130 บาทค่ะ น้องเป็นตำหนิแบบนี้นะคะ นี่นะ เป็นตำหนิตามกาลเวลานะคะ คือน้องจะแบบเป็นรอย crack แบบนี้นะคะ ค่อนข้างหายากแล้วเหมือนกัน มีของครบพร้อมค่ะ ข้างในก็อันนี้คือจะมีกล่องแล้วก็มี ball chain ให้ทุกชิ้นนะคะ กลิ่นน้องจะหอมมากๆแนะนำเลยนะคะ มีสีเดียวนะคะ ตอนนี้ราคา 130 บาทค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะนี่นะ อันนี้นะคะราคาชิ้นละ อันนี้ราคาชิ้นละ 380 บาทนะคะ นี่นะน้องเป็นงานราคาเซลล์คือแบบมันมีตำหนิตรงกล่องแบบตรงนี้นะทุกคน นี่นะคะ เอาโทษทีนะคะ น้องราคา 400 บาทนะคะ นี่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ น้องมีตำหนิแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะทุกคน ที่เหลือจะไม่มีค่ะ น้องเป็นของแท้แล้วก็เป็นงานมือหนึ่งแน่นอนนะคะ น้องมีลายเส้นกลิ่นจะหอมมากๆนะคะ ลายเส้นมันจะอยู่ตรงนี้นะ ด้านในสกุชชี่นะคะ เป็นของ Sanrio ค่ะทุกคน น่ารักมากๆเลยนะตัวนี้ แนะนำให้รีบเก็บเลยนะคะ ตอนนี้เหลือชิ้นเดียวนะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะ นี่ค่ะ 400 บาทนะคะ แล้วก็ขอเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนมีสลามด้วยนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวให้ดูเนื้อน้องนะคะ เนื้อน้องจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่น้องจะเป็น อันนี้คือจะเป็นแบบงาน glitter นะคะ น่ารักมากๆเลยนะ แล้วก็สีสวยนะคะ อันนี้คือเนื้อดีนะคะ แนะนำพวกนี้เลยนะคะ เนื้อค่อนข้างดีอยู่นะ น้องจะเป็นแบบนี้นะคะ จะเป็นแบบใสแบบนี้นะคะ เป็นใส glitter แบบนี้เลย มีสีแรกค่ะ เป็นสีชมพู อันนี้ราคากระปุกละ 25 บาทค่ะ จะมีเป็นสีม่วง สีฟ้า แล้วก็สีเหลืองแบบนี้นะคะอ๋อโทษทีนะคะ ตัวนี้เป็นสีส้มนะ แล้วก็จะมีเป็นสีเขียว สีเหลืองแบบนี้ค่ะ กระปุกน้องจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ น่ารักมากๆ นี่เป็นสีแบบ glitter แบบนี้ราคา 25 บาทค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวสีมุกนะคะ สีมุกก็เนื้อแบบคล้ายๆกันเลย เนื้อดีเหมือนกันนะ อันนี้เป็นสีเหลืองค่ะ แล้วก็สีม่วง สีส้มนะคะ เหลือสีแค่นี้นะ คร่าวๆนะคะจะประมาณนี้เลยนะคะ กระปุกตะกี้ราคา 25 บาทนะคะ ประมาณนี้เลยสำหรับใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ตามไอไลน์นะคะ IG หรือว่า Facebook ได้เลยนะคะ หรือว่าสนใจสั่งซื้ออีกช่องทางหนึ่งจะเป็นช่องทาง Lazada ก็ได้นะคะ ก็สามารถไปกดสั่งซื้อกันได้ มีไว้ให้ต้นคลิปแล้วนะคะ ก็คร่าวๆจะประมาณนี้นะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ในทั้ง IG แล้วก็ทั้ง Lazada นะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบายจ้า